Hello have a nice day ครับผม วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยใช่ไหมที่หยกลงคลิปวันนี้คือวันจันทร์น่าจะเป็นวันหยุดชดเชยของทุกๆคนนะครับผม ขอให้เป็นวันหยุดที่ happy และมีความสุขของทุกๆคนนะครับ ตามระบบคลิปเลยหยกมา reaction เพลงครับผม Original Soundtrack Cutie Pie The Series ครับ เพลงนี้NuNewเป็นคนร้องอีกแล้วนะครับ ให้ฉันเป็นของเธอ Be Yours อืมไม่แน่ใจว่าเคยฟังไหม แต่หยกคาดว่าน่าจะเคยฟังที่น่าจะประกอบอยู่ในซีรีส์อยู่แล้ว แต่แค่อาจจะไม่รู้ว่าชื่อชื่อเพลงเพลงนี้นะครับผม ซีรีส์เข้มข้นมากๆเลย เมื่อวัน Saturday เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่ง on air อี พี สิบ ไปนะครับ ใครรอหยกดูรอหยก reaction อี พี สิบ อยู่ก็ลงให้ดูวันอังคารคือวันพรุ่งนี้นะครับผมรอติดตามด้วยนะครับ ก่อนที่ไปดูและ reaction พร้อมๆกันอยู่ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง สองหมื่น กว่า subscribe แล้วขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ ข่าวจัง โอ้โห ปรับแสงนะเขาชอบเสียงแซกโซโฟนอย่างนี้จัง หลอกคนนี้ไม่ได้แล้วว่า
มองจากแววตาคู่นั้นของเธอ มันทำให้ฉันรู้สึกลึกๆถึงสิ่งนั้น
ชอบจัง
ในช่วงเวลาที่มีให้กัน และนี่ก็คงถึงวันที่เธอนั้นเฝ้ารอ ไม่เคยพบกับใครที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ นี่คือ
เคยอะไร
อะไร ที่ต้องหวั่นไหวทุกที
ที
ไม่อยู่ใกล้เธอ หรือมันคือความรัก
คือความ อ๋อเคยฟัง
หรือเธอคือหั
ก็คือหัวใจ
วใจ กระซิบให้ฉันรู้ทีได้ไหม บอกกับฉันด้วยลมหายใจสักครั้ง วันเวลาที่ผ่านมาเธอกับฉันรักกัน ให้ฉันเป็นของเธอ เหมือนตกอยู่ในชั่วโมงต้องมนต์ เพียงแค่มีเธอทั้งคน ก็ไม่เคยหวาดกลัว ยอมเธอหมดแล้วทั้งใจ ทั้งตัว Just wanna say I'm yours แค่เธอที่ต้องการ ไม่เคยพบ
เคยพบ
กับใครที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี
กับใครที่ทำ ฉันเป็นแบบนี้้
ที่ในหัวใจ
ที่ในใจ
รู้สึกหวั่นไหวทุกที
ทุกที
ไม่อยู่ใกล้ เธอ หรือมันคือความรัก
มันคือความรัก
หรือเธอคือหัวใจ
หรือมันคือ
กระซิบให้ฉันรู้ทีได้ไหม บอกกับฉันด้วยลมหายใจสักครั้ง ว่าวันเวลาที่ผ่านมาเธอกับฉัน รักกัน ให้ฉันเป็นของเธอโปรดย้ำซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ
จะมี zeepruk ออกมาไหมอะ
อีกสักทีได้ไหม ในตอนนี้ ว่านี่คือความรัก ว่าเธอคือหัวใจ
มาแล้ว
กระซิบให้ฉันรู้ทีได้ไหม บอกกับฉันด้วยลมหายใจสักครั้ง ว่าในทุกๆเวลาที่ผ่านมาเธอกับฉัน นะ
ต้องพอจัง
รักกัน
นุ่นนิวขาวมากนะขนาด zeepruk ขาวแล้วนุ่นนิวขาวกว่าอีก
และฉันเป็นของเธอ
Nice จบแล้วครับผม ให้ฉันเป็นของเธอ Be Yours อืม มูดของเพลงอะ มัน พูดไงดีอะ มันเหมือนจะเศร้าแต่ก็ไม่เศร้านะเว้ย คือ mood มันดูเศร้าอะอารมณ์มันดูเศร้าๆเหนื่อยๆหน่อยใช่ปะ แต่ด้วยเนื้อและด้วยการถ่ายทอดอะมันดูมีความหวังว่าความรักมันจะสมหวัง แล้วในการปูทุกอย่างไปมันก็สมหวังจริงๆเว้ยมันก็คือดีมากๆและด้วยความที่ฉากทั้งหมดเป็นสีขาวหมดเลย รวมถึง costume ของ zeepruk ของนุนิวก็ขาวหมดเลย ซึ่งการใส่สีที่เป็นสีอ่อนขนาดสีขาวทั้งหมดอะ ถ้าไม่หล่อจริงนะเว้ยถ้าร้องเพลงไม่เพราะจริงอะ เอาไม่อยู่นะมันจะไม่สามารถดึงเราให้ทุกอย่างมันจะดูจืดอะอันนี้คือเพลงดี ตัวนุนิวดี zeepruk ดีทุกอย่างมันเลยออกมา perfect มากๆเลยครับผม โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันไม่ ไม่มีที่ให้ติเลยอะแม่งดี เพราะหล่อ ภาพสวยแสงสวยมันคือ อันนึงที่แบบเดี๋ยวให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย โอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืม take care ดูแลตัวเองกันเยอะๆใส่แมสตลอดเวลาดูแลตัวเองกันนะครับรักทุกคนนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ bye ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้ลง reaction Cutie Pie The Series episode สิบนะครับ